ซีนอย่านี่ไม่หัวใจอ๋อหัวใจไกลเหรอหัวใจมีค่าเออคนเยอะแล้วก็ห้างนี้มีค่าก็งามเส้นเดียวกันนะงามบ่แพ้กันตรงนี้จะเป็นเส้นทางรถไฟลาวจีนไปเจ้ามางตอนเช้านี่้าอเดินอันนี้ไปสิเจ้าหนาห้างมงค6โมงหลายโอ้โใสเบอร์โตการวางขายเครื่องแล้วเต็มไปหมดน่าจะมีของขายหลายนะ สบายดีตอนเศ้าทุกคนตอนนี้ปาร์ตินก็ยังอยู่ที่รีสอร์ทเต,ตาเนาะที่บ้านสีสังวรเมืองกาสีแขงเวี้ยงจันนะตอนนี้เป็นเวลาตอนเศ้าๆกอ็อบรรยากาศสุดยอดเลยตอนเศ้านี้ท่านปารดินเกียมกําลังจะออกเดินทางนะจะออกเดินทางไปที่ตัวเมืองกาสี เราไปเบิ้งตัวจริงว่าปาร์ดินจะพาทุกคนไปเทาะแถวใดในเมืองกาซีแล้วก็อาจบนแฮน,นะอาจจะนอนอยู่ที่กาสีหนึ่งคืนเบิ้ง่าวิดีโอนี่ฮันจะไปเลาะใสจะไปจบอยู่วันใดนะก็ติดตามกันในทางของปาร์ดินไปเด้นะนีกรนนะเป๋าเฮานะเดี๋ยวไปเบิ้งกันว่าเฮาจะไปนอนอยู่ที่กาสีหรือว่าจะไปเมืองนํากันเลยนะไปบรรยากาศสุดยอดเลยที่รีสอร์ท นี่ทุกคนก่อนเราจะออกเดินทางไปนะเราก็มาเอากล้วยเอากล้วยน้ำเอือยเพิ่นเอากล้วยนี่แหละโอ้สี่หน่วยโอเคพอละนี่บรรยากาศอยากอยู่ต่อได้ เดี๋ยวต้องไปแล้วอ๋อมีขายหลายอย่างเลยนี่อย่างก,ก็มีเนาะรถคันหนึ่งนี่ขายทุกอย่างเขาจาีละลาไปมัน็อะไมานีนี่เายางังาจีเต้มีฮอทท็อปปุ้นน้ำป่าข้าวจีปเต้ท่านขายอะไรก้อนนึ่งหัเอาลองก้อนหนึ่งน เราขายไปเรื่อยๆสิว่าขายไปจนฮอตไปฮอตมึงแมสเหรอจานนี้ไป็นมึงแมสจากกิโลเมตรหนี่งจากหลักขี่ไปจนประมาณหนึ่งสัปโมงจริงๆฮอตป่ะขันว่าเ่าวโบเวอ์บันไดกับสัวโมงไปก็ฮอตอ๋ออันนี้เ่าวเวอ์ไปเรื่อยๆนะได้ขัดทีพทัดเจได้ขับใจ ็คนตกก็จะมีบางบอลที่ไปยากแน่บางบอนก็โอเคเนี่ยบางบอนนลนัลไ่ก็จะเป็นแบบนี้จะมีบางบอลที่น้ําขังะนะเส้นทางไปมืองแมรเดี๋ยวเาจะเดินทางแล้วทุกคนทุกคนตอนนี้ เราก็เดินทางมาฮอดแล้วที่กาศีเนาะบริเวณจุดนี้ฮั่นจะเป็นบริเวณที่เป็นตลาดเมืองกาสีก็จากบอนตะลิ่นพักเมื่อคืนฮั่นมาที่กาสีนี่ก็15 15 <c oughs> กิโลเมตร,รซื่อๆนะทุกคน15บหลักซื่อๆนะ,ะก็ใกล้ๆแล้วก,ก็มีขายข้าวขายหน้ามีขายในยยูนอกลิ่มนมีอย่างประมาณนี้ยูโยบอลนี้ด้านหนาตลาดอ่ะ นี่เป็นด้านหน้าตลาดสบายดีไหมค่ะกินข้าวอยู่วะโอ้ดีเีนนะ่นจะแซ่ทางนั้นเลยนี่อันนี <c oughs> ้นกอีหยางปะวีแอนว่ะ้น่งตัวเดียวกิหตัวหเตัวมีแคาโอ้ยที่จมา โอ้ไม่ข้าไข่ข้าได้ภาษาจีนภาษาจีนได้เส้นออโอ้ได้ลายใบ ห่านได้เลยพอดีโอท่านซื้อห่านอย่างบ่มีซื้อบ่มีซื้อมีแต่ว่าถ้ามาแล้วเห็นค่า้ามงามๆอยู่นี่นล้วก็คือแม่นแล้วแหละกาสีผู้งามก้อนมูกก็คือเป็นดาวอันเป็นดาวแม่ค้าที่ขายอยู่นี่อยู่ด้านหน้าตลาดอันนี้ตลาดกเมืองกาสีสิ่ะเอ็นตลาดไม้กาสีอ๋อตลาดไม้มีตลาดเก่าน้ำปะแม่ตลาดเก่าตลาดเก่าคนก็ยังขายอยู่วะขายอ๋อเด๋ยวเดเดี่ยวนี่ก็ขายละ ห้าพันสามพันห้าพันเอาให้สามพันเลยไม่ค่าห้านัดไปก็งามเหมือนกันนี่แข่งกันงามนั่งสู่ฮันนี่บอด้ด้านนี่ซีดอย่านี่ในหัวใจอ๋อหัวใจไกลเหรอหัวใจไม่คฮ่าเออหัวใจธรรมดาเลยจริงจร มาเด็กกับเด็กมาเต่เวียงจันเป็นแบบหันบอทอนก็ได้ล่ะเดี๋ยวเดียเข้าใจได้เข้าใจเลยคือคนหานแซ่บๆในข้าวงานนี้มาแว่กันได้่ไกลไกลมาแล้วก็ห้านี้ในข้าวกงาเช่นเดียวกันเนาะงานบอแพรกันซีนางเนี่ย ม่ค่าสีนางว่ะแนนลงยูทู e แล้วก็เพจนำ <c oughs> แนะนำได้แม่ไอ้อย่าง <c oughs> แท็บนี่ <c oughs> แนะนำไอ้อย่างแด้มีอย่างแทบนี่ <c oughs> <c oughs> นอนดสแซบนอนี่ขายอะไรอานอในช <c oughs> ้น้งกันเลย กินไปกินตามทางเอานะทุกคนพระดินจะเดินทางต่อไปที่เมืองน่านแขวงโลวเขระบางคนะุณ大คขับใจขับใจแดงไม่ไ้างงาน,งานมาแวะกันได้ได้ทุกคนเราได้แนวกินไปกินตามทางแนละ้วทุกคนเดี๋ยวจะพารองยางเข้าไปเบ่งด้านในตลาดะตลาดเมืองกะสีน้อยหนึง่งก็เข้ามานี่จะเป็น ด้านในตลาดนะทุกคนตลาดเมืองกะสีตลาดไม้เออซันมีตลาดเกานําตลาดเกาอยู่บอจุดให่ประเดิมเกาบ่เคยมาเลาะจาักเถื่อเลยแถวนี้ก็จะขายเป็นผักหมักไมมอย่างนี้นะเมืองกะสีนี่พี่ว่าเป็นเมืองที่ผลิตผักแล้วก็หมักไมมทรงไปขายในหลายๆบอนโดยเฉพาะนคะรลงวิจิตรนะจะทรงไปหลายเลยแหละ ่น,นี้มียผักกััมไม้อยู่บอลลาหน้าเนี่ยเต้า,โอ,าโ,อโอ้โอ้สองโตสองโตพอเมียมีไข่ได้ขนาดนี้นี่ะอละงามๆในโตก็วงามเรื่อเอาไปให้นีมน่มงกินหะบ่น้องก็ไปขายโตนแล้วซื้อมาอ๋อซื้อน้ำเข้ามา ตลาดเกา่าเขาเจ้าว่าขายเครื่องลายละตอนเสราร์แต่แต่ตอนนี้เขาเขาเืมอแล้วเขาไม่ติดต่อชาวเสราร์ประมาณสามโมงป่ายสามเดือนสามโมงป่ายชีโมตอนนี้เขากําลังจะเลิกแล้วตอนนี้ก็มีแต่ตลาดนี้ปกติทางในมันจะมีเครื่องตุอย่างที่มีทางในอ๋อเขาเจ้าขายอยู่ทางในพุ่นโอยอ๋อเดีย๋ยวเดีย๋ยวเดีวยว้องเข้าใจเด้ออย่า,ยยางเราไปวันตลาดกัน เป็นตลาดถ้าเจ้าขายเครื่องนะทุกคนขายเครื่องขายเสื้อผ้าขายโอ้ตลาดเรางรีายขายทุกอย่างน่าจะมีตลาดสดอยู่ทางร้านหลังที่บอนมีขายซีนมีผ่านฝืนหานอีาอย่างนี้ทางหลังที่ แถวนั้นจะเป็นห้านเฟอร์ห้างน,เน่เดี๋ยวปกรณจะลองไปเบิงตลาดเก่านะแล้วไปเบิ้งตลาดเก่าก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปทางเมืองนาดนี่คือเมืองกาดสีทุกคน,นถือว่าเป็นเมืองใหญ่อพอสมควรเนาะย,ยาวไปตามเส้นทางเมืองกาดสีนี่จะเป็นเมืองอจุดขับรถนะจะมีห้านอาหารมีอย่างมื่อก่อนห้าน รถเมล์รถตู้รถอย่างรถโดยสารเนี่ยก็จะมาจอดกินข้าวกินหน้ามันอย่างนีนนะน้อะมันเป็นทางคานเลยเวนเมือ่กนเนีน่ยตอนนี้มันก็ยังคือกันนะนะแล้วก็มีเพื่อนพักายอยู่มันเป็นจุดเขาจะมาพักมาอย่างะนะั้น ก็จะเราขายข้าวขายน้ำเนาะเป็นแถวจุดจุดกางตัวเมืองนันะแล้วจะเป็นจุดจุดการตัวเมืองเก่าอย่างประมาณนี้ก็ทั้งหน้านี่ก็จะเป็นบนแยกเนาะทุกคนถ้าเาซื้อไปก็จะขึ้นไปทางภูคูณออกไปทางหลวงข้าบานหรือไปทางเส้นขวางก็ได้เช้นเดียวกันถ้าเขาเลี้ยว้ายอยู่ด้านหน้านี่ก็คือขึ้นไปทางภูเก้าลักเนาะขึ้นไปทางภูเก้าลักออกไปทางสยามบุรีออกไปทางเมืองน่านแขียหลวงข้าบานแต่ไปสยามบุรีก็ได้ด้วยจะไปหลวงข้าบานก็ได้เส้นเดียวกันด้วยไปทางนี้ เดี๋ยวปราร์ตี้ล้เบิงบริเวณแถๆนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวปราร์ีก็จะเดินทางขึ้นไปทางภูเก็าหลักแล้วก็เดี๋ยวจะทายบรรยากาศในภูเก็าหลักให้ทุกคนได้เบิงกันว่าช่วงนี้ท่านเป็นอะไรแล้วะนะแต่ว่าไปที่ต่างกันนิยลดอไปเนสะวนวิีโอนี้ท่านเดี๋ยวปราร์ียังจะไปเดินกอนว่าตลาดเก่าอากาศจีอยู่บนไหนเนาะทั้งนี้จะเป็นเส้นทางรถไฟลาวจีก็ยมีห้านอาหารมีห่านเฟอร์ห่านอย่างหลายเลยแถวนี้ เป็นห้องการปกครองเมืองกาสีทุกคนตลาดเข้าไปบัลน,นี่วะท่านคนชื่อที่เป็นตลาดเก่าเพื้นที่ทองเฮียนแต่าน,นี้ยเมื่านี้ก็นปลาดุกามน้องคนหนึ่งนะแต่ว่าตลาดก็ยังย้ายไปอยู่ใกล้ๆบอลขจรพื้นทองเฮียนนี่แหละเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเบิ้งนะตลาดอ๋อตลาดบ้านภูกขา แรงบรงบรยากาศนี่หนึ่งหงาะนะครับจะขายโลละหาพัไปไปนจีบปลาสีตลาดนี่จะคึกคืนในช่วงตอนเช้าๆนะตอนนี้ก็สวยแล้วประมาณเกือบจะแปดโมงแล้วก็โบมีคู่คู่คนละแม่ค้าจาขายก็เริ่มเลิกตาดแล้วก็โบมีคนมาเลาะตลาดลบายดีคนหลว่ะตอนเช้าที่ตลาดนี้ตอนเช้าไหล ประมาณจักโมงน่ะประมาณห้าโมงห้าโมงเลยปะห้าโมงเช้าเออเอามาสวยกันเลยบ่มีอย่างละเด้อตอนเช้าก็มือแรงใช่ไหมอ๋อตอนแรงก็มีคนด้วยกันเด้อตอนเช้ามีของขายหลายแล้วของป้าของดงก็มีขายแล้ว เรียนตลาดเด้เข้าใจได้นมาสนใจได้น่าจะมายา,า,างหล่อตอนเศราะนะ้าน่าจะขึ้นอ,อ,อยู่นี่ขายเส้นข้าวปุ้นพระเจ้าเลือกราดมมราถึงวันไหนกลับมาแล้วนอนอยู่กาดสีอีกหนึ่งคืนเพราะคือเป็นตลาดต้นเศราะนะ้าน่ะ บอน,บนีอย่างแล้วสวยแล้วบรรยากาศาก็สุดยอดเลย ถ้าเป็นคนเศร้าถ้าคนลายต้องรับเงินนะมัแจกใหน้นะขายหน้าไหนหน่วยละ 5, โโห้าพันอ๋อโลนึงห้าพันเอาเต็นท์หน่วยเดียวก็ได้ละ เอาไปหลายมันนักมันกินบอได้เท่าไหร่เจ็ดคิดให้เท่าไหร่ให้หาพันก็ได้ให้หาพันเดียวโตหับตอนเศร้าคนหลายป่ะหลาย พราเจ้าขายเครื่องเต็มนี่เลยบ่อตอนเ oh. อ้านเส้ายจอันอนี้ไปเ oh. จ้ามาหโมกมกมกหลอเดนี้เหเขาเลิกไปนอ๋อ oh. ดีย๋ดวยวเดยวันทนเดี๋ยวเขาสิพักอยู่นี่หนึ่งคืนเดี๋ยวมือเข้ามารออีกเดี๋เดีข้าใจได้อันนี้ดวงเต่าทุกคน อันเบียดเดียวกับด้วงข้าวเนาะแต่ว่าอันนี้มันมีต้นเตาอืมอีต้นเตาแต่ว่าเอาเนี้อปลาใส่อ๋อเด้อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ตลาดที่ข้าเจ้าเลือกเลือกตลาดแล้วทุกคนออยังเบียดแต่ห้านเป่านะก็น่าสนใจได้เป็นตลาดที่ไงแล้วก็น่าจะมีแนวขายหลายพอสมควรในตอนเช้าอ่ะนะประด,ดินกำลังคิดดีว่าอาจจะนอนอยู่ที่เมืองกาสีนี้อีกหนึ่งคืนบอก นอนอยู่นี่แล้วเพื่อบิงบรรยากาศตลาดในตอนเร้าของเมืออื่นนะนะเพราะว่า่าสนใจเบิงโตการวางขายเครื่องแล้วเต็มไปหมดหน่าจะมีของขายหลายนะก่อนสรับวิดีโอนี้เดบัดดินจะจบไปเดทเงนท่นนี้แล้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบืงอย่าลืมไปติดตามกันวิดีโอต่อไปว่าปัดดินจะนอนอยู่ที่เมืองกะสีหรือว่าจะเดินทางไปที่เมืองน่านกันก็ฝากวิดีโอต่อไปหรือว่าฝากซ่องปะดดินสรับวิดีโอนี้ปะดดินลาไปเดีเทเท่านี้แล้สบายดี